สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับอรัญญาในรายการเปิดโลกต้นไม้ค่ะ เปิดโลกต้นไม้คลิปนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ หรือต้นแก้วหน้าม้านั่นเองค่ะ ลักษณะและวิธีการปลูกนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ หรือเขามีชื่อหนึ่งนะคะว่าต้นแก้วหน้าม้าค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ ก็เป็นไม้ประเภทเดียวกันกับบอนในสกุลอโลคาเซีย ลักษณะของต้นแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ จะมีลำต้นอวบอุ้มน้ำ ใบค่อนข้างใหญ่และแข็ง เป็นรูปลูกศร ใบจะมีสีเขียวเข้ม ตัดกับเส้นกลางใบที่มีสีขาว ส่วนด้านล่างใบนั้นนะคะ จะมีสีม่วงเข้มค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนะคะ จะมีลำต้นและใบใหญ่และหยัก จะเป็นตัวผู้ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ลำต้นและใบนั้นจะเรียวเล็ก จะเป็นตัวเมียค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ คนไทยสมัยโบราณท่านก็มีความเชื่อกันว่า ต้นแก้วสารพัดนึก จะเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภ เป็นไม้เสริมสิริมงคล ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีให้กับบ้านและผู้อยู่อาศัย อีกทั้งนะคะยังมีความหมายถึงสิ่งที่คิดหวังนั้นจะเป็นจริง หากต้นแก้วสารพัดนึกนั้นออกดอกตามความเชื่อนั้นจะหมายถึงการคิดหวังสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นตามสารพัดนึกนั่นเองค่ะ ต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ จะชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี ชอบแสงแดดแบบร่มรำไร ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะ เพราะจะทำให้ใบนั้นไหม้ได้ ชอบความชื้นแต่ไม่ถึงกับแฉะ จึงไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน อาจรดน้ำนะคะ สองถึงสาม วัน รดน้ำสักหนึ่งครั้ง แต่อย่ารดน้ำให้แฉะจนเกินไป เพราะจะทำให้รากนั้นเน่าได้ วิธีสังเกตว่าควรรดน้ำเมื่อไหร่นั้นนะคะ ให้ลองจับดินดูว่าดินแห้งหรือไม่ ถ้ายังชื้นๆอยู่ก็ไม่ต้องรด ยกเว้นนะคะว่าดินนั้นแห้งจริงๆ จึงค่อยรดค่ะ และในส่วนของการใส่ปุ๋ยนั้นนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่ทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือน หมั่นพรวนดินให้ดินนั้นร่วนซุย เพื่อให้มีช่องอากาศ พาน้ำและสารอาหาร ซึมลงไปในดินได้ดีขึ้นค่ะ และในส่วนของวิธีการขยายพันธุ์ต้นแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ ต้นที่เจริญเติบโตดี มักจะแทงหัวที่โคนต้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราอาจจะค่อยๆขุดแยกออกมาปลูกใหม่ได้ต้นแก้วสารพัดนึกนั้นยังเป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการฟอกอากาศอีกด้วย นิยมปลูกไว้ในห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือจะนำมาวางประดับตามมุมต่างๆของบ้านก็สวยงามค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับต้นแก้วสารพัดนึก หรือต้นแก้วหน้าม้านั่นเองนะคะ ใบของเขานั้นสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกที่บ้านกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามากดติดตามกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ